ความรู้ได้ แต่ว่าเราบ่ได้เครือข่าย ความรู้ได้บ่แตกต่างกันดอก แต่ว่ามันสิต่างตรงที่เรา คันไปอยู่หม้องหั้นมันเห็นหน้างานจริงเนาะ มันเห็นหน้างานจริง มันมันการปฏิบัติมันสิปฏิบัติหลายกว่า พออบรมออนไลน์ปุ๊บให้เราลงมือปฏิบัติแค่สามชั่วโมง นอกนั้นนั่งเบิ่งจากจอเบิ่งจากวิทยากรถ่ายทอดความรู้ องค์ความรู้มันสิเกิดสมบูรณ์ต่อเมื่อหนึ่งได้ฟัง ได้อ่านได้ฟัง สำคัญที่สุดคือการได้ลงมือปฏิบัติ อันเนี้ยเฮ็ดให้เราเรียนรู้เร็ว เรียนรู้ได้หลายจากการปฏิบัติก็บ่เป็นหยัง ถือว่าเราใช้เวทีจริง สนามจริง คือแปลงจริง เป็นหม้องปฏิบัติให้เออถือว่าปล่อยให้มันไปแพร่พันธุ์
เออถือว่าได้ทำบุญ
อันนี้เนี่ย
ครับผม
ยามเราเก็บจับจับจั่งใดน้ำหลายๆแบบนี้ อ๋อเต้
อันนี้บ่ได้พูดเลยบริเวณนั้นที่ที่ที่โน่นๆน่ะผมแนะนำว่าให้ปลูกป่าไปเลยปลูกป่าไฟหกๆไปเลยนะครับ
ให้มันกินแบบป้าสมลมไปเลย
ครับให้มันหกไปเลยอยากปลูกผักติ้วผักหยังอีกแล้วมันสิแตกกอดีครับ ครับผม
น้ำน้ำมันเห็นน้ำมันแห่มันเลยแดงข้ามค่ะ แปลงเนี่ย บ่ทันได้มีเห็นบ่หัวตะแล้วฝนฝนบ่ทัน
ปลูกป่ามีห้าระดับ ปลูกป่ามีห้าระดับจำให้นะสับแล้วกลับไปปลูกป่า หนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ย หนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยสี่น้อยดินห้าใต้ดินหัวชึก ชึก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 คล่องแคล่วคืนเกงคึกคัก คล่องแคล่วคืนเกงคึกคักหัวกุดจักจักเมียกุดชึกชึกหัวกุดจักจักเมียกุดชึกชึก ชึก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 